ศึกนี้อีกยาวนาน ให้มันจบที่รุ่นเรา เรามาเริ่มกันเลยนะครับรายการนี้ เช่นเคยขอเผือกด้วยคนนะครับ ก็ เห็นด้วยไหมครับว่าการ มีปัญหาด้วยกันกับประเทศเขมรนั้นเนี่ย นะครับ ผมมองว่ามันอีกยาวนานครับ ตลอด ตั้งแต่เหนือจดใต้ลงมาตกที่ทะเลเนี่ยนะครับ มัน เป็นระยะเฉลี่ยไปเลยประมาณ800เมตร800กิโลเมตรนะครับ พูดง่ายๆกรุงเทพเลยเชียงใหม่ไปอีกนะฮะไปถึงลาวเนี่ยครับระยะทางนะครับถ้าเทียบ เพื่อให้เห็นภาพเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ เรา มีโอกาสที่จะโดน โจรเขมรหรือคนอันธพาลอย่างคนกัมพูชาเนี่ยนะครับ ลุกล้ำ กวนอวัยวะเบื้องต่ำนะครับแล้วก็หาเรื่อง และใช้สงครามจิตวิทยากับเราตลอดเวลาคือพูดง่ายๆมันจะไม่ยอมให้เราสงบสุข เพราะว่ามันเป็นคนอันธพาลเกเรแล้ววรนุชด้วย ขออนุญาตใช้คำพูดพี่สนธิ นะคุณสนธินะครับนะซึ่งผมก็ติดตามท่านอยู่นะครับ เพราะนั้นเนี่ยนะครับ ในมุมมองของผมไม่ทราบว่าท่านผู้ชมจะเห็นเหมือนผมหรือเปล่านะครับ ผมว่าศึกนี้นะครับมันจะเป็นศึกที่ยาวนาน นะครับแต่ไม่ว่ามันจะยาวนานแค่ไหนก็ตามเนี่ย ผมทุบโต๊ะเราต้องให้มันจบในรุ่นเรานะครับไม่ต้องเป็นภาระให้กับลูกหลานในอนาคตนะครับจบในยุคนี้เลยนะครับและช่วงเวลาเนี้ยเป็นช่วงรอยต่อนะครับ เป็นช่วงรอยต่อที่ เขมรเนี่ยกำลังอ่อนแออย่างที่สุด นะครับ อ่อนแออย่างไรผมเชื่อว่า หลายๆท่านที่ติดตามข่าวนี้นะครับก็จะทราบอยู่แล้วนะครับเขาอ่อนแอที่เห็นชัดในเรื่องของกำลังอาวุธ ถึงจะมีข่าวสารบางอย่างว่ามีการเติมเสริมกำลังแต่ผมเชื่อว่า เขาอ่อนแอมากในเรื่องของอาวุธยุทโธปกรณ์ ในขณะที่ตรงกันข้ามเนี่ยไทยเรา มีสมรรถภาพการรบที่สูงสุดและพร้อมที่สุดทุกเหล่าทัพในเวลานี้จากที่ฟังข่าวมานะครับเรารอเพียงแค่ ขอให้ มันเปิดมาก่อนสักหน่อยนะครับวันนี้นะครับแต่จริงๆแล้วความอดทนเรา มันหมดไปแล้วนะครับตั้งแต่เราเสียขาของเราของทหารอันเป็นสุดที่รักของเรา6ขานะครับ ก็ จะรอขาที่7หรือไงนะครับนะเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ย เราพร้อมเต็มที่แล้วผมเชื่อว่าเราพร้อมจริงๆแล้วเราอยากบวกเต็มที่เลย นะเพียงแต่รอจังหวะที่มันดูดีหน่อยในสายตาของประชาคมโลก นะครับซึ่งตรงนี้นะครับนั้นเนี่ยนะครับเราควรจะทำให้มันจบในรุ่นของเราครับและตอนนี้มันเป็นโอกาสที่ดีที่สุดในทุกๆด้านไม่ว่าจะเป็น การอ่อนกำลังทางด้านอาวุธที่สุด2นะครับการอ่อนกำลังทางด้านเศรษฐกิจก็คือ ไม่มีตังค์ที่จะรบกับเรา3นะครับประชาคมโลกรู้ความจริงแล้วนะครับว่าเขมรเป็นประเทศที่โกหกหลอกลวงแถมเนรคุณสุดๆนะครับไม่มีใครคบด้วยแล้ว แล้วยิ่งมหาอำนาจและอย่างจีนและสหรัฐอเมริกานะครับ กำลังก็เรียกว่าหันหน้าหนีแล้วจาก ประเทศเขมร นะครับและทางยุโรปก็ไม่เอาไม่มีใครเอามันแล้วนะครับเพราะนั้นเนี่ยช่วงนี้เขาอ่อนแอสุดขีดนะครับถ้าเราไม่รีบนะครับ ทำอะไรให้มันจบในตอนนี้นะครับ โอกาสน่าจะลำบาก ทำไมถึงเป็นอย่างนั้น สมมุติว่าถ้าเราไม่ทำตอนนี้นะครับ ผมมองว่าอีกหน่อยนะครับ จีนเนี่ยกำลังครอบคลุมเขมรอยู่แล้วในวันนี้โดยพฤตินัย นะครับโดยพฤตินัยนะครับจีนเองผมเชื่อว่าเขาก็รอให้เราเผด็จศึก นะครับเผด็จศึกเขมรอยู่แล้วนะครับ ผมเชื่อว่าเป็นเช่นนั้นนะครับเพราะยังไงซะนะครับ ก่อนจะถึงวันนั้นนะครับก่อนจะถึงวันนั้นในอนาคตอันใกล้นี้เนี่ยนะครับหลักเดือนแล้วกันนะครับ จีนจะต้อง กำลาบเขมรให้อยู่หมัด เพราะจีนลงทุนลงแรง ไปกับเขมรมากมายทั้งประเทศ ซึ่งพวก คุณทุกท่านก็ทราบกันอยู่แล้วว่าจีนลงไปเยอะมาก นะและที่ชัดที่สุดก็คือ สนามบินเตโชนะครับถ้าผมจำไม่ผิดเห็นว่าประมาณ 50,000 ล้าน นะครับประมาณนะครับนะฮะ 50,000 ล้านนะครับ ซึ่งผมก็บางครั้งผมก็ยังไม่เข้าใจว่า ทำไมพี่จีนนะครับ ถึงเอาเงินไปทิ้งกับสนามเตโช มโหฬารขนาดนี้นะครับซึ่งเราอาจจะคุยหัวข้อนี้ในโอกาสต่อๆไปนะครับ เป็นเรื่องเฉพาะเลยนะครับเดี๋ยวจะมีหัวข้อ สนามบินเตโช เขมรแต่จีนเป็นเจ้าของดีไหมครับนะซึ่งเราจะมาวิเคราะห์กันนะซึ่งตรงนี้เนี่ย จีนลงทุนไปเยอะ นะครับผมก็ไม่เข้าใจนะแล้วทีนี้ เรามาดูกันต่อว่าถ้าเราไม่ทำตอนนี้นะครับ ตอนนี้สรุปแล้วนะครับจีนกำลังครอบงำแล้วยึดประเทศกัมพูชาโดยพฤตินัยแต่ยังไม่ 100% จีนจะค่อยๆคืบคลานคืบคลานไปเรื่อยๆนะในทุกทีละจุดทีละจุดทีละจุดเพื่อให้ เขมร รวมไปถึงวุ้นเส้นด้วยนะครับอยู่หมัด แต่ว่าในระหว่างนี้รอไทยเปิดเลิกเปิดใช้ให้ก่อนนะครับเพื่อเขาจะได้ออกแรงน้อยลงเพราะจีนต้องการกปราบสแกมเมอร์ ของเขมรอย่างที่สุด นะครับ แล้วไอ้สแกมเมอร์ตัวเนี้ย มันทำให้จีนเนี่ยนะครับถูกครหา จากประเทศสหรัฐอเมริกา ว่าจีนมีส่วนสนับสนุน ถึงจะไม่พูดตรงๆแต่ก็เหมือนว่าจีนมีส่วนสนับสนุนนะครับ ให้ เขมรนะครับมีศูนย์สแกมเมอร์อยู่ นะครับทั้งที่มันทำความเสียหายกับประเทศจีนมากนะครับแต่จีนเขาก็ทีละ step นะครับเขาไม่บุ่มบามแล้วเขาเงียบสุขุมคัมภีรภาพนะซึ่งตรงนี้ทำให้จีนเสียหายในภาพลักษณ์ แล้วสิ่งที่สะท้อนออกมาจากสหรัฐอเมริกาก็คือถ้า จีนไม่ทำสแกมเมอร์หรือทำอะไรบางอย่างกับ เขมรนะครับอย่างเป็นรูปธรรมนะครับเดี๋ยว สหรัฐส่งสัญญาณมาว่าเดี๋ยวสหรัฐจะทำเอง และตอนนี้สหรัฐทำแล้วนะครับ หลายคนทราบใช่ไหมครับตอนนี้ สหรัฐ แถลงโจมตีกัมพูชา หมดหน้าตักเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นศูนย์สแกมเมอร์ศูนย์หลอกลวงของโลกนะครับเป็นที่ฟอกเงินของโลกนะครับ เป็นที่ อยู่ tier 3นะครับในระดับ มนุษยชนมนุษยชาตินะครับ นะอันนี้นะครับการ ผมอาจจะใช้ศัพท์ไม่ถูกนะฮะก็คือตรงนั้นนะที่อยู่ในระดับ tier 3นะครับการ ข่มเหงนะครับการมนุษยชนนะครับลักษณะนี้นะครับ tier 3คือต่ำสุดละตอนนี้สหรัฐ นะครับโจมตีสุดขีดกับ เขมร ซึ่งจีนก็รู้ แล้วมันคือการกระทบชิ่งว่าถ้าจีนไม่ทำอะไรเดี๋ยวสหรัฐจะทำเองนะครับ นะซึ่งจีนยอมไม่ได้นะยังไงซะเอาตรงๆเลยนะครับ เขมรก็คือตกเป็นเมืองขึ้นของเขมรโทษนะครับเขมรที่ตกเป็นเมืองขึ้นของจีน นะครับโดยปริยายอยู่แล้ว นะครับลักษณะนี้นะครับเพราะฉะนั้นผมเชื่อว่า จีนจะต้องเอาเขมรให้อยู่หมัด และจีนกำลังทำช่วงนี้และในระหว่างช่วงรอยต่อตรงนี้นะครับ กลับไปที่จุดเริ่มต้นก็คือเขมรอ่อนแอที่สุดตอนนี้ดังนั้นไทยนะครับจะกล้าหาญเพียงพอไหมนะครับที่จะ เอาแผ่นดินที่ควรจะเป็นของเรากลับมาให้เร็วที่สุดและมากที่สุด จะด้วยกลยุทธ์วิธีใดผมเชื่อว่าระดับกูรูระดับมันสมองระดับประเทศไทยมีหลายคนมีหลายสื่อมากที่เก่งๆที่เรามาดูกันนะครับ ได้แสดงความคิดเห็นนะครับแล้ว ประธานโทษนะไม่ต้องแคร์สายตาประชาคมโลกจนเกินไปนะครับเราทำให้มันมีเหตุมีผล นะครับ นะฮะอย่างบ้านหนองจานเนี่ยมันชัดเจนครับกลัวอะไรครับกลัวอะไรครับ บ้านหนองจานนะครับ ผมแนะนำสั้นๆเลยครับ คนอย่างผมเนี่ยนะครับขออนุญาตแนะนำนะครับ ที่ทำมานะครับใช้ตำรวจนะครับปราบมวลชนนะครับเอาไม่อยู่ แต่เป็นเรื่องดีในเรื่องภาพลักษณ์ถ้าเป็นผมนะ ผมจะสั่งบูลโดเซอร์แท็กเตอร์ แบ็คโฮ ประมาณไม่ต่ำกว่า50คันนะเรียงหน้ากระดาน แล้วเดินหลัง ทหารนะครับและตำรวจเดินหลังบูลโดเซอร์เหมือนกับออกรบที่เอารถถังนำหน้าแล้วทหารราบตามหลังแบบนั้นเลยครับ แล้วดาหน้า ไปในเขตที่เป็นของเรานะครับ บ้านเรือนอะไรทุกอย่างเนี่ยใช้แบ็คโฮบูลโดเซอร์แทรกเตอร์นะไถให้ราบไปเลยครับ มันจะใช้เวลาเร็วมาก เร็วมากๆนะครับ แล้วที่สำคัญเนี่ย ทำไมต้องใช้บูลโดเซอร์นะครับ หรือแทรกเตอร์หรือแบ็คโฮเรียงหน้ากระดาน50คันถึง100คันขนมาให้หมดผมเชื่อว่า คนในจังหวัดบุรีรัมย์ศรีสะเกษอุบลที่มีแทรกเตอร์ทุกคนจะพร้อมใจกันส่งรถมาให้หมดเลยครับแล้วดาหน้าเรียงนะครับเป็นหน้ากระดานแล้วไถทับเกรดออกให้หมดเลยครับทีเดียวแล้วระหว่างที่ไปตามหลังด้วยทหารตำรวจพร้อมรบพร้อม sniper เตรียมหมดเลยครับและด้านหลังนะครับด้านหลังเอารถขนนักโทษเรียงให้เขมรมันเห็นเลยเรียงจอดให้มันเห็นเลยว่า ประทานโทษกูพร้อมเอามึงยัดเข้าไปในห้องขัง นะทำแบบนี้ไปพร้อมกันแล้วสิ่งที่จะได้อีกสิ่งหนึ่งคืออะไรรู้ไหมครับ คือ เป็นการป้องกันกับระเบิดสิ่งนี้ผมกลัวมากนะครับเพราะว่าเขารู้อยู่แล้วว่าเราจะไปยึดเขา ก่อนเขาจะออกจากบ้านเขาอาจจะฝังกับระเบิดไว้ นะครับเราไม่ต้องการเสียขาที่7แล้วนะครับ เพราะนั้นตรงนี้นะครับ การใช้ยกแทรกเตอร์บูลโดเซอร์แบ็คโฮ นะครับโหลดเดอร์อะไรก็แล้วแต่เรียงเป็นหน้ากระดานนะครับให้ทหาร ตามหลังเดินตามหลังเครื่องจักรกลหนักนี้แล้วให้เดินตามรอยเท้าของสายพานหรือเขาเรียกตีนตะขาบเดินตามหลัง จะไม่เจอกับระเบิดเพราะว่า มันเป็นการเคลียร์กับระเบิดให้เรียบร้อยแล้ว เห็นไหมครับ อันนี้ในมุมของผมนะครับยังไม่เห็นมีใครเสนอแบบนี้นะครับมีคนเสนอว่าใช้รถแทรกเตอร์นะครับก็ดีแต่ผมเนี่ยเสริมแบบนี้เลยครับแล้วเราโอกาสที่จะเกิดเหยียบกับระเบิดน้อยมาก โอเคไหมครับโดยเดินตามหลังรอยตีนตะขาบ รอยรถสายพานเหยียบ ตามเข้าไปแล้วรถแทรกเตอร์บูลโดเซอร์ โหลดเดอร์ทั้งหมดเนี่ยที่ย่ำเข้าไปลุยออกไปเนี่ยมันจะเคลียร์ กับระเบิดให้ เกือบ 100% แล้วเป็นความปลอดภัยกับทหารและตำรวจที่ตามเข้าไป หลังจากนั้นนะครับถ้าใครยังดื้อนะครับอย่างที่หลายสื่อบอกเห็นด้วยเลยครับ จับครับ จับแกนนำหรือไอ้พวกที่ปลอมเป็นพระและเป็นทหารไอ้พวกที่แบบดูแล้วไม่ใช่ประชาชนแท้จริงนะจับสัก20คนนะครับใส่กรงขังเอาแล้วให้เห็นเลยนะว่าโดนจับเข้าไปในกรงขัง นะครับอันนี้นะครับรับรองว่าทีเดียวจบวันเดียวจบครับ กล้าหาญหรือไม่นะครับรัฐบาล นะครับ กล้าหาญหรือไม่ผมคิดได้แบบนี้นะเพราะฉะนั้นตอนนี้กลับมาที่จุดเดิมที่หัวข้อนี้นะครับเราต้องทำให้มันจบในรุ่นนี้ครับ นอกจากจะเป็นหนองจานเป็นจุดที่1แล้วนะครับตาควายเอาคืนทันทีครับผมเชื่อว่าทหารเขามียุทธวิธีอีกแค่สถูปเล็กๆอันหนึ่งแล้วมีทหารเขาไปนอนในนั้นผมยังคิดได้เลยผมไม่ต้องแสดงความคิดเห็นทหารเขาเก่งอยู่แล้วเอากลับมาให้ได้นะครับและ เขาพระวิหารนะครับผมพูดหลายรอบแล้วไอ้ตรงที่เป็นถนนเลื้อยๆขึ้นมาเขาพระวิหารจาก เขมรเนี่ยมันจะมีส่วนหนึ่งเว้าเข้ามาในที่ของเราระเบิดตรงนั้นตัดเส้นทางทำไมไม่ทำตัดเส้นทางนั้นเลยครับนะเอาออกไปมันก็ขึ้นมาไม่ได้มันจะขึ้นมันต้องใช้เฮลิคอปเตอร์ขึ้นมามันก็จะลำบากแล้วมันไม่ค่อยมีตังค์เฮลิคอปเตอร์ ก็จะขึ้นมามันต้องใช้งบใช้น้ำมันใช้ทหารสารพัดนะครับ แล้วก็นะครับไม่ให้มันขึ้นมาเพราะมันจะขึ้นมานะครับ ก็ให้มันลำบากที่สุดและเพิ่มยุทธวิธีในการที่จะทำให้มันขึ้นมาไม่ได้ นานๆไปเดี๋ยวค่อยหาเรื่องยึดคืนเขาพระวิหาร ซึ่งผมพูดไปเยอะละนะครับผมพูดไปเยอะละนะฮะ ทวนใหม่อีกทีได้ไหมเนี่ยก็คือเช่นตอนนี้เขาเป็นหนี้ไทยประมาณ 4-5 พันล้านอยู่แล้ว ประเทศระหว่างประเทศ G2G เขาเป็นหนี้เรา2นะครับเขาแพ้สงคราม นะฮะค่าปฏิกรณ์สงครามในครั้งนี้3นะครับ ค่าใช้จ่ายที่เสียหายที่ต้องมีการย้าย นะฮะย้ายชุมชนนะครับมาศูนย์อพยพ เกิดความลำบากเสียหาย มากมายทางเศรษฐกิจทุกอย่างนะครับเป็นค่าใช้จ่ายนะครับ3นะ4ก็ได้นะครับก็แล้วแต่ลำดับนะฮะขาของทหารเราที่เสียไป6ขาและที่เสียชีวิตไปประมาณ20คนแล้วกันนะครับ และยังตามความเสียหายที่ปั๊มเซเว่น นะครับบ้านประชาชนแล้วประชาชนตายอีกเท่าไหร่ทั้งหมดเนี่ยรวมเป็นเงินหมื่นล้านก็ได้ผมพูดผมมัดรวมเลยนะ คุณต้องจ่ายเรา เราต้องทำตอนนี้ครับถ้าคุณไม่จ่ายเราทั้งหมดเนี่ยเริ่มเป็นหมื่นหมื่น20,000 ล้านก็แล้วแต่เนี่ยนะ เราขอพระวิหารคืนแต่ก่อนที่เราจะพูดนี่เรายึดเผาพระวิหารก่อนนะครับ เราขอพระวิหารคืน นะฮะแล้วก็ทั้งหมดนะฮะที่มันเป็นดินแดนของไทยตามสันปันน้ำเนี่ยยึดไปให้หมดเลยแล้วถีบแม่งตกเขาไป นะครับทำให้หมดแล้วใช้ข้อมูลนี้ครับ ค่าปฏิกรณ์สงครามที่ผมมัดรวมหมดตีว่าเอาประมาณ 20,000 ล้านถ้าคุณจะนั่นมาคุณเอาคืนมา 20,000 ล้านไม่มีกูขอเอาเขาพระวิหารนะกูเอาเกาะกง นะเขาพระวิหารเกาะกง นะครับอย่างแล้วก็ไอ้ทั้งที่เป็นสันปันน้ำทั้งหมดที่มันกินเข้ามาเนี่ยผักมันตกเขียวให้หมดเลยครับ นะครับลักษณะแบบนี้นะถ้าผมคิดแบบนี้นะครับผมอาจจะ คิดคล้ายๆกับ ท่านพลเอกรังสีซึ่งผมนับถือท่านชอบมากนะครับแล้วก็หลายๆคนคุณมริกาพูดเอ่ยนามนะครับ แล้วหลายๆท่านครับที่เป็นกูรูหลายๆท่านนะฮะ ที่ฟังกันอยู่นะครับซึ่งก็ต้องขอบคุณนะครับที่มาให้ความรู้กับพวกเราผมก็เป็นคนหนึ่งที่เป็นประชาชนนะเพราะนั้นเนี่ยนะเราต้องทำตอนนี้ให้มันจบที่รุ่นเรา ย้ำนะครับให้มันจบที่รุ่นเราไม่ทำตอนนี้ช่วงที่มันอ่อนแอที่สุดจะไปทำตอนที่มันแข็งแรงเลยครับถ้าวันหนึ่งจีนยึดได้หมดแล้ว แบบเป็นรูปธรรมชัดเจนมากกว่านี้นะครับหรือมีการสงครามการ กลางเมืองนะครับเป็น เหมือนกับที่อิสราเอลบุกนะครับเป็นฮามาส2เมื่อไหร่เนี่ยตอนนั้นเราจะยึดอะไรไม่ได้ หรือยึดก็ลำบากถ้าจีนคุมหมดแล้วนะครับซึ่งจีนไม่ปล่อย จีนจะคุมไปเรื่อยๆนะครับโดยพฤตินัยนะหรือเปลี่ยนรัฐบาลนะจากตระกูลวุ้นเส้นมาเป็นใครก็แล้วแต่เนี่ยจะเป็นเตียบันหรือจะเป็น สมรังสีอะไรผมก็เราไม่รู้เลยนะแต่ถ้าเปลี่ยนรัฐบาลเมื่อไหร่ปุ๊บเนี่ยเราเอาคืนไม่ได้แล้วครับแผ่นดินนี้ย้ำนะครับถ้าถูกเบ็ดเสร็จเด็ดขาดเปลี่ยนรัฐบาลของเขมรเมื่อไหร่ แล้วจีนครอบงำหรือใครมาครอบงำก็แล้วแต่ เขาจะ ขวางการกั้นอาณาเขตแบบชัดเจนมาก นะครับซึ่งเราไม่รู้ว่าเราจะได้เปรียบหรือเราจะเอาคืนได้หรือเปล่าแต่ตอนนี้เราเหนือชั้นกว่าทุกอย่างทำไมไม่ทำให้มันจบในรุ่นเราผมย้ำคลิปนี้อากนานนะปกติผมพูดไม่เกิน10 นาที ต้องทำตอนนี้ครับ นะครับทำตอนนี้ไม่ทำตอนนี้ทำตอนไหนให้มันจบที่รุ่นเราครับ ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ที่แน่ๆกดติดตามนะครับให้ถึงแสน Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมโด่งสาธรนะครับสวัสดีครับ